เขาก็มาเฉพาะเขาเขาบ่ฮู้
เออเฮาบ่ฮู้ดอก
บังเอิญมาพ้อจั่งใดมา ไอ้เสือแดงมันมาประจำ พากันมานั่งท่าเบิ่งเผื่อมีร่างทรงมา ขอหวยนำเจ้าแม่กระโปรงแดง
อืม อันหุ่น
อยากมีโชคมีลาภนำเพิ่นก็มาจอบเรื่อยๆ
หุ่นนี่เพิ่น
ผู้ใดมีโชค
ว่าหุ่น
ดวงดีก็มาพ้อก็ได้
หุ่นเพิ่นซื้อมาให้แต่หึงว่ะแต่แต่
โดนแล้วซื้อมาโดนแล้ว
แม่นบ่ซื้อ
มื้อเจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้านเที่ยว
เออ
ว่าตอนมาเบิ่ง
ตั้งแต่แรกๆบ่บ่ทันมีหยังหรอกมีศาลจั่งซี้ล่ะแต่กี้อยู่ทางพู้นศาลน่ะ บ้านเพิ่นก็เลยมาตั้งไว้ทางนี้
ว่าแต่มาแต่กี้มาเบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าท่านมีสุดหลายเด้
บ่บ่ทันมีสุดหลายดอก
เออมีแต่ ท่านมีสุด
พอหลังๆมานี่เขา เขาถูก คนที่มาเฮ็ดเพิ่นถูกแปดงวดแล้ว
เออ
ถามเพิ่นนะมื้อนั้น
คน
เออ
นี่งวดที่เก้าแต่มันถูกก็เป็นงวดที่เก้าเพิ่นว่า
ใจไง ใจไงก็ได้หลาย
โอ้
หลายเขาก็กล้าลงทุน
เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดนี่ให้ซื้อซื้ออั่นโต๊ะเครื่องแป้งมาให้
เออ
ถูกเรื่อยๆ
แดดก็แดดดี
แต่กี้บ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแถวนี้แหล้ว
โอ้ย มาเก็บเก็บมาเจิดก็มาผู้เดียว
บ่
มาจนหอดที่ขวมไปนี่อีก ขวมไปฟังนี่อีก ไป
แต่ก่อนเป็นวัด
หอดพุ่นหอดพุ่นข่อยไปข่อยไปหาอันนั้นหอด
ก่อนเป็นวัดอยู่นี่
เพิ่นบ่แม่นอั่นเฮ็ดให้คนเห็นตั้งแต่อยู่แถวนี้เดะฮอดนาพู้นหม้องชลประทานพู้นเป็นเด็กน้อยนุ่งซิ่นสีแดง
พุ่นทงเงาพุ่น ข่อยไปหอดทงเงาพุ่นเดี๋ยวข่อยไปผู้เดียวข่อย
แล่นเข้าไปในป่านำนาแม่ใหญ่ไหมเพิ่นว่าแม่นลูกข้อย กูว่ามันลูกมึงไปฮอดมึงแล้วบ่มีอยู่นาคนก็บ่มีเพิ่นว่า
เออ
เป็นเด็กน้อยนุ่งเสื้อแดงๆซิ่นแดงย่างไปกูว่าเป็นลูกมึงกูก็แนมนำอยู่ประมาณสี่โมงแลงล่ะเพิ่นว่า บัดเข้าไปทางในแล้วบ่มีคนเพิ่นว่า
ฝนตกมากคนก็สิแล่นสนเลยเนาะพวกมันป่ามาโคก
พระเพิ่นไม่
ไม่มีหมองอยู่อยู่
บ่ทันมาเที่ย
เอาว่ามาจักเที่ย
ลังมา
แต่มาอยู่หั่น
พระนั่นเพิ่นก็มาอยู่ต่างหากของเพิ่นดอก
มาแบบว่า
อืม
บ่ได้ขอนะ
อยู่องค์เดียว
องค์เดียว
แต่ว่าเขาไปหันเพิ่นตัดแปลนดีได้ล่ะ
ปัดแปลนดีอยู่มีห้องน้ำก็
อืม
หลายห้องอยู่ตั่ว
เออเถียงหน้านี่อย่างก็มองเพิ่นไว้ให้พวกแม่ขาวของพวกมา
เฮ็ดไว้
ขออยู่นะ
จำศีล
บ่ได้
ไหว
หลาย
เข้าไปเบิ่งโดนแล้ว
จุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นอยู่แล้วอังหาเบิ่งบ่เป็นว่าถ้าสิให้อีหลีไปเข้าฝันโลดหรือว่าจั่งซี้
แต่ว่ามาเมื่อนั้นเพิ่นเห็นอยู่เด้ต้นไม้นั่นล่ะเลาะอั่นพวงมาลัยเท่านึงบัดเห็นมันก็บ่ชัดเพิ่นว่าถ้าอยากให้เห็นไปเข้าฝันอยู่บ้านเด้อไปอีหลีเพิ่นว่า
เออ
งวดนี้บ่
งวดนี้ล่ะ
เพิ่นได้ได้ตัวใดวะ
ตัวใดล่ะ
ไปไปอีหลีบัดนี้ถามว่าเลขออกตัวใด สิมาบอกตรงๆเลยนะมาบอกความบ้านเพิ่นว่านะ
เออ
เป็นเป็นเงาดำๆแต่บ่บ่เห็นหน้าบ่ให้เห็นหน้าเพิ่นเป็นเงาดำๆซื่อๆ
เออ
เพิ่นว่าสองสามตัวเดียว
อืม
สองสาม ลองสื่อเบิ่ง
มันก็บ่แน่แหล้วของบ่มีหัก
อืม ไปเข้าฝันคนมามาไหว้ไหว้ศาลไปเข้าฝันอยู่บ้านเลยสองสาม
หัวเย็นไหม
สองสามตัวเดียวเลย
ไอ้มิ่งนะ บ่ บ่